สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราไม่ได้จะมารีวิว Airsoft กันนะครับ แต่ว่าเราจะมารีวิวเจ้าตัว Body Armor กันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Body Armor ของ เจ จี เอส ดี เอฟ หรือว่า หรือที่เรียกกันว่ากองกำลังป้องกันตัวเองญี่ปุ่นนะครับ เป็นกองกำลังป้องกันตัวเองภาคพื้นนะครับ ลายสีเขียวแบบนี้นะฮะ ชื่อเล่นของลายอันนี้ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า จี เอ ไต ดอท นะฮะ จี เอ ไต แปลว่ากองกำลังป้องกันตัวเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ดูแต่ละตัวกันเลยว่าแตกมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งที่ผมเอามาโชว์ให้ทุกท่านในวันนี้ดูเนี่ยก็จะเป็นอ่า Body Armor Type หนึ่ง กับ Body Armor Type สอง นะครับอ่าซึ่ง ความแตกต่างก็จะเห็นได้กันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับอ่า Body Armor Type หนึ่ง เนี่ยหรือว่าใน ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่า โบดันโชกิ อิจิกะตะนะฮะ ส่วน Type สอง เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าโบดันโชกินิกะตะนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะว่า Type หนึ่ง กับ Type สอง เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่าง เห็นได้ชัดเลยนะ เจ้าตัว Type หนึ่ง เนี่ย ถูกถูกเอาเข้ามาประจำการเป็น Standard Issue ของ ทัพบกนะฮะ ไม่ใช่ไอ้ กำลังภาคพื้นนะฮะ ก็คือทหารราบนั่นแหละ ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ก่อนที่จะ ผลัดเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัว Type สอง เนี่ยในปี สองพันสาม นะครับ ก็คือมีการ modernize ขึ้นนั่นเองนะฮะเพราะว่า กองกำลังเขาก็ต้องการที่จะแบบว่า ทำทำให้กองทัพดูทันสมัยขึ้นนะ ซึ่งตอนนั้นระบบโมเล่นะก็เข้ามามีบทบาท เรื่องอ่า equipment gear อะไรพวกนี้เยอะนะฮะ ก็เลย ไม่มีการเปลี่ยนมาเป็นระบบโมเล่ในเหมือน Type สอง นะฮะ ซึ่ง Type สอง ก็จะถูก แทนที่ด้วย Type สาม นะฮะ Type สาม ในปีช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับ สองพันสิบสี่ ก็ แต่ว่าเจ้าตัว Type สาม ผมยังไม่มีเนาะ ราคาค่อนข้างที่จะสูงเลย ลำพังแค่ Type สอง เนี่ย ก็หายากแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู เจาะลึกกันเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีฟีเจอร์ยังไงบ้างนะครับ มาดูกันที่เจ้าตัว Type หนึ่ง กันก่อนเลยครับ ตัว Type หนึ่ง เนี่ยจะเห็นได้ว่ายังไม่มีระบบโมเล่เข้ามานะฮะ ตัวนี้ introduced in หนึ่งเก้าเก้าสอง นะฮะ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ก็คือตอนนั้นยังไม่มีระบบโมเล่เนาะ โอเค Equipment ต่างๆนะ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องใส่ อ่า แมกกาซีนต่างๆนะฮะเป็นช่องใส่แมกกาซีน ต่างๆนะครับ มีหนึ่งสองสามสี่สี่ช่องนะฮะ สี่ช่อง อ่า ช่องหนึ่งก็จะใส่ได้ประมาณสองแม็กนะครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็จะมีช่องใส่อ่า อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆทางด้านบนตรงนี้นะฮะ นี่ ทางด้านหลัง ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ จะมีช่องอยู่คล้ายๆช่องโมเล่แต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่นะ ตรงนี้เป็นช่องที่ เขาว่ากันว่าเอาไว้สำหรับแขวนกระติกน้ำนะฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่เป็นกระติกน้ำนะฮะ นี่เป็นงาน replica ทุกลืมบอกทั้งหมดนี้เป็นงาน replica นะฮะ จะเห็นได้ว่ากระติกน้ำเนี่ยจะเป็น Alice Clip อย่างนี้ฮะ ก็คือเขาจะเอาไว้เสียบกับ Alice Clip นั่นแหละฮะ นี่ เอาไว้เสียบกับ Alice Clip นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็เป็น ช่องเสียบ Alice Clip สำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ส่วนทางด้านบนก็จะมี เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจะเป็นแบบเฉียง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ แต่คนญี่ปุ่นเขาก็เอาไปทำมีแบบว่า เอาไว้เสียบตะเกียบ <laughs> อันนั้นก็ดูตลกตลกกันไปนะฮะ โอเค มาดูที่ อ่า ช่วงบนช่วงไหล่กันบ้างนะฮะ เดี๋ยว โอเค มาดูกันที่ช่วงไหล่กันบ้างนะครับ อ่า ที่คอ คอจะเป็น อ่า คอล่าของมันเนี่ยจะ ปิดช่วงคอหมดเลยนะฮะ ปิดช่วงคอหมดเลย จริงๆแล้วตรงนี้จะมี อ่า ผ้าปิดมาอีกทีนะฮะ เห็นไหมสังเกตได้ว่าจะมีตีนตุ๊กแกตรงนี้ ก็คือมันจะมีเจ้าตัวผ้าปิด cover อีกทีนึง แต่ว่าของผมที่ได้มาเนี่ย เจ้าของเก่าเขาทำหายนะฮะ เขาว่าอย่างนั้น อ่า ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า อ่า เป็นบริษัทไหน เป็น เป็นคนผลิตนะฮะ เจ้าตัว Replica ตัวนี้นะฮะ อ่า แต่ว่าอีกตัว เจ้าตัว Type ทู ของผมเป็นมาจาก เอส เอ็ม Graph นะฮะ โอเค แล้วก็ที่เจ้าตัว อ่า ปิดไหล่ตรงนี้นะฮะ จะมีปิดไหล่มาด้วยนะ ก็คล้ายๆกับ พี เอส จี ที ของสหรัฐเลยนะ ซึ่งก็ได้รับ inspire มาจาก พี เอส จี ที ของสหรัฐนั่นแหละครับ นี่ จะมีตัวปิดไหล่ ผมไม่แน่ใจว่า ของจริงมันสามารถจะเอาออกได้เลยไหมนะฮะ แต่ว่าเจ้าตัว Replica ตัวนี้มันเย็บติดมาเลยนะครับ เอาออกไม่ได้ เอาออกไม่ได้ แต่ว่า มีอ่า มีตะไคร่ตรงนี้ไว้ไว้ปิดนะฮะ อ่า เป็นแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ สังเกตได้ว่าเจ้าตัว คุมไหล่ ข้างขวาจะมีความยาวความใหญ่เนี่ยลงมามากกว่าด้านซ้ายนะฮะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ความผิดพลาดนะ แต่ว่า เขาออกแบบมาอย่างนั้นนะ ก็คือเขาออกแบบมาเพื่อที่จะ ไว้รองพันรองกับพันท้ายเจ้าตัวปืน Type แปดเก้านะครับ เอาไว้รองกับพันท้ายนะแบบว่าเอาไว้ ซับซับตัว recoil อะไรประมาณนั้นนะฮะ ต่อไปดูด้านข้างนะฮะด้านข้างตรงนี้จะเป็น ที่ปรับขนาดนะฮะที่ปรับขนาด ตรงนี้ก็จะมีตีนตุ๊กแกแล้วก็มีตัวล็อกอยู่นะข้างด้านในก็จะมีเชือกร้อยอยู่นะฮะแค่เชือกเพื่อเชือกผูกรองเท้านั่นแหละโอเค ตัวนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะปรับขนาดได้นะครับ ปรับขนาดได้ เปิดออกมาด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัวปิดแบบตีนตุ๊กแกอย่างนี้ คล้ายๆ พี เอส จี ที ของสหรัฐเลยนะครับ เปิดออกมาข้างในก็จะ โล่งๆไม่มีอะไรนะ ไม่มีช่องใส่ plate นะฮะ ผมเดาว่าในของจริงก็คงไม่มีช่องใส่ plate เหมือนกันนะ เพราะว่า ระบบในยุคเก่าแล้วก็คือด้านในเขาจะเป็นใย Kevlar built-in เข้ามาเลยอะไรประมาณนั้นมากกว่า แต่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีใย Kevlar เพราะว่าเป็นงาน replica นะข้างในเขาจะยัดนุ่นมา เวลาใส่เจ้าตัว Type One นี้ก็จะรู้สึกร้อนๆหน่อยนะฮะเพราะว่า ข้างในเป็นเป็นแบบเขายัดนุ่นมาเนาะทำให้ดูแบบพองๆคล้ายๆมีอ่า มี Kevlar อยู่นะครับ อ่า ประมาณนั้นเลย ก็ จบไปสำหรับเจ้าตัว Type วันนะฮะ ก็ เป็นตัว basic ง่ายๆนะครับ ราคาณตอนนี้ก็ ยัง ตัวนี้ในญี่ปุ่นยังพอหาได้อยู่นะ ในไทยก็อาจจะ มีหลุดมาบ้างนะฮะ ก็ ตัวนี้ราคาก็ ไม่แรงมาก จะว่าเรียกว่ายังไงดีอ่ะ มันก็ถือว่าไม่ได้แรงมากอะไรเมื่อเทียบกับ Type ทู หรือ Type ทรี นะครับ ก็ประมาณสัก อ่า ก็ขั้นต่ำเนี่ยก็เตรียมไว้สักประมาณ สามพัน บาทแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกับ Type ทู กันเลยนะฮะ ต่อไปจะเป็น Type ทู นะครับ เจ้าตัว Type ทู อ่าจะสังเกตได้ว่ามีความแตกต่างจากเจ้าตัว Type วัน อย่างมากเลย อย่างแรกเลยก็คือที่เห็นได้ชัดก็คือระบบ MOLLE นะฮะ ระบบ MOLLE อ่า เจ้าตัวนี้ ในกล้องอาจจะเห็นแบบเป็นสีค่อนข้างที่จะซีดนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมได้มือสองต่อมาอีกทีนะ เจ้าของเก่าก็ ใช้มาพอสมควรเลยนะฮะ อ่า พอสมควร เลย สี เอ่อ ซีดไปบ้างนะ ซีดไปบ้างช่วง ช่วงลำตัวนะ แต่ว่า ส่วนของ อ่า คอล่า แล้วก็เจ้าตัวคุมไหล่ สียังโอเคอยู่นะฮะ นี่สี จะดูค่อนข้างที่จะซีดนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นงาน เอส แอนด์ Graph นะฮะ ตัวนี้เป็นงาน เอส แอนด์ Graph อ่าเจ้าตัวนี้ไม่มี เอส แอนด์ Graph ไม่ได้ผลิตแล้วนะฮะอ่าก็คือ discontinue ไปแล้วอ่าในญี่ปุ่นยังพอหามือสองได้นะครับ เจ้าตัวนี้อย่างที่เห็นก็คือเขาใช้ระบบ MOLLE นะฮะ MOLLE ในการติดอุปกรณ์ มันจะไม่มีอ่ากระเป๋าช่องใส่ อ่าของแบบ built-in มาให้นะ ก็คือต้องเอาหาอุปกรณ์มาใส่เอง อย่างตัวนี้ซอง magazine ก็เป็นซองแยกนะฮะซองปืนพกนี้ นะฮะ นี่ ก็เอามาใส่อย่างนี้ อันนี้เป็นอ่าอลิสคลิปเอามาใส่กับเจ้าตัวนี้ฮะ ซึ่งก็โอเคใส่ได้นะฮะ ใส่ได้ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค มาดู แล้วก็มาดูด้านหลังกันเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะอ๋อมีความแตกต่างขึ้นมาอีกนะฮะ ก็คือด้านหลังนี้จะมีอ่า สาย MOLLE มาให้สำหรับติดอุปกรณ์นะ ก็คือคอนเซปต์เหมือนกับเจ้าตัวเก่าเลยก็คือ เอาไว้ติดอุปกรณ์อย่างเช่นพวกกระติกน้ำอ่าซองวิทยุหรืออะไรต่างๆนะฮะ แล้วด้านบนนี้ก็จะมีอ่า ตีนตุ๊กแกมาให้นะสำหรับติด patch นะ patch ซึ่งผมก็ติดอ่า patch ธงญี่ปุ่นเอาไว้นะครับ ต่อไปก็ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีตีนตุ๊กแกติดไว้นะฮะ อันนี้เอาไว้สำหรับแบบว่า เวลา man down เนี้ย เวลาถูกยิงล้มอะไรประมาณนี้แต่ว่าเคลื่อนไหวไม่ได้ คนที่จะมาช่วยเนี่ยเขาก็ต้อง อจับ จับลากคนที่บาดเจ็บเนี่ยออกมาจากพื้นที่อันตรายให้เร็วที่สุด ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยได้นะเขาก็คือก็คือเขาจะดึงสายนี้มาแล้วก็ลากเพื่อนไปเลยนะฮะ ลากเพื่อนไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะฮะ ช่องตรงนี้ นี่ แตกต่างจากเจ้าตัว Type วันที่เป็นอ่า Kevlar built in เข้าไปในตัวนั่นเลย อันนี้จะเป็น plate นะฮะ plate ในนี้ เห็นไหมจะมี plate มาให้นะฮะ มี plate มาให้ ซึ่งบอกเลยว่าที่ผมได้มาเนี่ย plate เยอะมากนะ รวมกันแล้วมี plate อยู่ สี่ชิ้นเลยนะครับสี่ชิ้น หน้าสองหลังสองค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปมาดูด้านบนกันบ้างนะด้านบน อย่างที่ผมบอกนะว่า เจ้าตัว Type วันเนี่ยเดิมทีมันจะมีเจ้าตัวผ้าคลุม คอเสื้อปกคอเสื้อมาให้นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้จะมีผ้าคลุมมาให้นะอ่ายังไม่หายนะ ก็คือสามารถ อ่า แกะถอดออกไปล้างได้ครับ ถอดออกไปล้างได้เนาะ อ่าเอาซักเอาไว้ซักทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็ส่วนของคลุมไหล่นะฮะเกาะคลุมไหล่ตรงนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่ามันสามารถถอดออกไปได้เลยนะฮะ แกะแกะกระดุมออก ตึ๊บตึ๊บ อ่า ก็จะสามารถแกะเจ้าตัวอ่า เกาะคุมไหล่ออกได้นะฮะ ข้างล่างก็จะเผยให้เห็นเจ้าตัวตีนตุ๊กแกนะครับตีนตุ๊กแก ตรงนี้ไม่ใช่กระเป๋าอะไรนะฮะไอ้ตรงเจ้าตัวตะเข็บนี้ไม่ใช่กระเป๋าอะไรแต่ว่า อ่ามันเย็บติดมาเฉยๆนะก็ไม่รู้มีเอาไว้ทำอะไรนะข้างล่างจะมีตีนตุ๊กแกแล้วก็มีอ่ากระดุมตะไก่ไว้สำหรับ อ่าติดเจ้าตัว เกาะคุมไหล่นะครับนี่เป็นแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้างจะยาวเท่ากันไม่เหมือนกับเจ้าตัว Type วันที่ด้านขวาจะ ยืดลงมาหน่อยนะครับ เนาะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วนการปรับ ความยาวตามสรีระก็จะเป็นแบบนี้นะซึ่งปรับได้ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะมันจะไม่ได้เป็นแบบระบบ ตีนตุ๊กแกปิดข้างเหมือนเจ้าตัว Type วันแต่ว่าจะเป็นเจ้าตัว ใช้เชือกรัดแทนแบบนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะปรับได้ค่อนข้างที่จะละเอียดดีนะครับ โอเค มาดูด้านในกันต่อเลยนะครับด้านใน เปิด แกะตรงนี้ออกมานะฮะก็จะมีตีนตุ๊กแกแล้วก็มีกระดุมตาไก่ติดเอาไว้นะครับซึ่ง ก็โอเค เอ่อ ผมตอนผมใช้ Type วันเนี่ยผมจะมีปัญหาตอนที่ว่าจะติดยังไงให้อ่ามันดูเรียบร้อยใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่า เป็นตีนตุ๊กแกธรรมดาเนี่ยเราติดลงไปเนี่ยมันจะมีแบบเหลื่อมๆกันบ้างใช่ไหมแต่ว่าเจ้าตัวนี้มีกระดุม built-in มาให้นะฮะก็คือสามารถติดตรงนี้ ติดกันประจำที่กันไปเลยแล้วก็มีตีนตุ๊กแก support ให้อีกทีมันก็จะดูออกมาสวยงามทุกครั้งเวลาใส่นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้แกะออกมา จะมีช่องใส่ plate ให้อีกช่องหนึ่งนะฮะช่องใส่ plate ด้านหน้าอีกช่องหนึ่งครับ นี่ จากนั้นเราก็ นี่แกะออกมาด้านนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมีอ่ะ แม่ตัวยึดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะมีตีนตุ๊กแกหนึ่งสองสามสามที่นะฮะสำหรับแล้วก็จะมีตีนตุ๊กแกติดตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นหนาเวลาใส่เลยนะ เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ก็จะมีเห็นเพลทด้านในอีกสองชิ้นก็คือด้าน อ่านี้ตรงกลางกับด้าน อ่าด้านซ้ายนี้นะครับ อ่า สาเหตุที่มันไม่มีด้านขวาก็เพราะว่า มันอยู่ข้างในในนั้นแล้วนะก็คืออย่างที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้ก็คือ มันอยู่ใน ช่องช่องนี้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับอ่าเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเว้นที่ไว้สำหรับติดตีนตุ๊กแกไว้อ่ะ ไว้เวลาสวมใส่นะครับ อ่า ซึ่ง เมื่อเรารับดู plate แล้วเนี่ย เพจเพจด้านหลังมีหนึ่งตรงนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็มีข้างในกระเป๋าด้านหลังอีกหนึ่งชิ้น รวมเป็นสองด้านหน้านะฮะ ถ้าเกิดเราพับตรงนี้มาก็จะเป็นด้านหน้าเลยใช่ไหม อันนี้มีหนึ่งด้านในกระเป๋านี้อีกหนึ่งรวมเป็นสองก็คือเราจะมีเพจหน้าสองหลังสองนะฮะ ค่อนข้างที่จะแน่นหนาเลยนะฮะ ซึ่งเพจตรงนี้ก็สามารถถอดได้เหมือนกันนะฮะ ถอดได้ทุกชิ้นเลยเพราะว่าด้านหลัง ด้านหลังของมัน เป็นตีนตุ๊กแกมาให้นะฮะเป็นตีนตุ๊กแกมาให้ สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับ นะ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับ Type ทู ของ เอส เอ็น Graph นะ ซึ่ง ผมเคยเห็นเหมือนกันว่า ฟีเจอร์นี้ Type วัน ของบางค่ายก็มีนะครับ ก็คือนี่ เห็นรอยตรงนี้ไหมฮะ รอยตรงนี้ หนึ่ง รอยด้านด้านล่างนี้นะ อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า นะ มันดูเคลียร์ดี ก็คือสามารถที่จะ เปิดออกได้นะ เปิดออกได้ ด้านในก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรนะฮะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ก็จะ ผมคิดว่ามันน่าจะสะดวกดีสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะ อ่าใส่ plate ใส่เพจแล้วอยากจะแบบทำให้ดูมันดูพองๆ ก็อาจจะสามารถยัดนุ่นเข้าไปได้นะ หรือว่าถ้าเกิดว่า ใครที่อยากจะได้แบบว่าเอาไป ยัด plate อะไรต่างๆ custom ของเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะมายัดใส่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ เป็นฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆที่ เออก็น่าสนใจดีนะอ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น คร่าวๆของเจ้าตัว เวส Type ทู นะครับ ของ เจ จี เอส ดี เอฟ นะครับ ถามว่าผมจะหา Type ทรี มาเพิ่มไหมก็ ยังไม่ตอบแล้วกัน งบไม่มีนะ งบไม่มี Type Type ทรี นี่ราคามาแรงนะฮะ ราคามาแรง ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ ไม่มีรู้สึกจะไม่มีค่ายไหนผลิตแล้วนะ เอส เอ็น เก้า ก็ไม่ได้ทำแล้ว อ่า ดาเตะซากุระก็ คงไม่ทำแล้ว Ranger Ranger ไม่แน่ใจแต่ผมไม่เห็นนะ อ่า Third Party อื่นๆก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า อืม แต่ถ้าเกิดว่ายังหามือสองในญี่ปุ่นเนี่ยก็ พอหาได้อยู่นะครับ ยังพอหาได้อยู่ ซึ่ง อ่า ราคาเนี่ยก็ เตรียมตังไว้สักประมาณ ห้าพัน ละกันนะฮะ ห้าพัน ประมาณนั้นเนาะ อ่า ประมาณ เริ่มต้นเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะครับสำหรับเจ้าตัว Type ทู นะฮะ ก็ จบกันไปแล้วอีกคลิปหนึ่งนะครับ นะกับเจ้าตัว อ่าเวส ของญี่ปุ่นทั้งสองตัวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กับ subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรดี ๆ มาฝากก็คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ